รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate. The First Ultimate. The First Ultimate.
สนับสนุนรายการโดย Skin Care Silky Mood Multi Protection Sunscreen SPF 50+ PA 4+ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกลับมาพบกับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกกันอีกเช่นเคยนะครับ เทปนี้เป็นเทปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการพาทุกท่านมาย้อนรอยความสนุกที่จังหวัดมิเอะประเทศญี่ปุ่นครับ หากคุณผู้ชมท่านไหน อยากออกไปเปิดประสบการณ์ใหม่ค้นพบกับความงดงามแห่งวิถีชีวิต และอาหารสุดแสนอร่อยของที่นี่ พร้อมกับได้รับการบริการแสนพิเศษด้วยตัวเองแล้วล่ะก็ให้ The First Ultimate ได้พาทุกท่านออกไปเที่ยวกันนะครับ ระหว่างนี้เรามาออกเดินทางผ่านหน้าจอ ไปพร้อมกับ 2 พิธีกรของเราเต๋า เศรษฐพงศ์กับนิว ชัยพลในจังหวัดมิเอะกันต่อดีกว่าครับ หากใครเคยมีโอกาสเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น จะทราบดีครับว่าความใส่ใจของเขานั้นส่งผ่านลงไปในรายละเอียดของทุกๆสิ่ง ไม่เว้นแม้แต่การปลูกผลไม้ครับทำให้ผลไม้ที่ถูกปลูกด้วยความพิถีพิถัน และเอาใจใส่ของที่นี่ มีรสชาติที่พิเศษกว่าที่ไหนในโลกเลยล่ะครับ
สวัสดีตอนเช้าครับพี่ตุ้ยครับ
สวัสดีค่ะโอไฮโอโกไซมา
โอไฮโอโกไซมัสแปลว่าสวัสดีตอนเช้า
ค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ครับพี่ตุ้ยครับวันนี้ที่แรกที่เรามากัน
ในจังหวัดมิเอะ
ในจังหวัดมิเอะคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าเราพูดถึงผลไม้
นะคะ ของญี่ปุ่นเนาะ
ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแรกๆเลยอันดับต้นๆเลยต้องมี
โอ้ทุกคนนึกถึงเมลอนก่อนเลยใช่
เมลอนใช่ครับแล้วผมก็ชอบมากๆเช่นเดียวกัน
จริงเหรอพอดีเลย
และเป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะว่าที่มิเอะก็สามารถปลูกเมลอนได้เช่นเดียวกันและดีด้วย
ปลูกเมลอนได้ คือทุกคนไม่รู้จักเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ ทุกคนก็ไปคิดว่าเมลอนนี่ต้องเป็นทางตอนเหนือเหนือของ
ตอนเหนือฮอกไกโดหน่อยๆซึ่งจริงๆแล้วมิเอะก็โด่งดังเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ราคาดีด้วยนะ
ผมว่าผมก็ไม่เคยทานเมลอนจากมิเอะเหมือนกันแต่มาถึงที่ทั้งทียังไงก็ต้องลองและเขาบอกว่าที่ฟาร์มแห่งนี้ชื่อว่าเมลอนเฮาส์
อ่า Melon House คือเขา Melon House นี่คือแบบว่าเขาเรียกชื่อให้ง่ายๆเลย จะได้จำง่าย
คนต่างชาติหรือใครที่มาท่องเที่ยวเมลอนเฮาส์รู้เลย
ใช่ค่ะแต่ว่าที่นี่ยังไม่มีนักท่องเที่ยว
คือ local เลย
มีแต่คนญี่ปุ่นมารู้จักเขาก็มากัน เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยยังไม่ค่อยมีข้อมูล
แล้วที่นี่เขามีจุดเด่นยังไงครับพี่ตุ้ยครับ
นะ คือว่าเจ้าของฟาร์มเนี่ยเป็นเกษตรกรตัวอย่างเลยของจังหวัดนะคะ
ครับ
ในการที่จะนำของที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาพัฒนาให้มันต่อยอดให้มันดีขึ้น คุณลุงคนนี้ไม่ถึงคุณลุงหรอกก็คุณเขาคุณพี่
คุณพี่ละกัน คุณพี่ละกัน
พี่เขาก็พัฒนาพันธุ์ด้วยตนเองถือว่าเป็นเกษตรกรตัวอย่างแล้วก็เขาก็ได้พันธุ์ที่สมบูรณ์แบบตามที่เขาต้องการ
ครับ ครับ
นั่นก็คือพอทานแล้วลื่นคอ
ทานเยอะเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นเลย
เราสามารถ ถูกต้อง ปกติแล้วเราทานเมลอนทานเยอะอุ้ยอยากทานเยอะๆเลยแต่แบบโอ้ไม่ไหวแล้วว่ามันหวานแสบคอ
หวานเหลือเกิน และผมได้ยินมาว่าช่วงที่เรามาช่วงนี้เป็นหน้าเมลอนซะด้วย
ใช่ค่ะเป็นฤดูร้อนแล้วก็เกษตรกรที่นี่นะคะก็ไม่ได้ปลูกแต่ พืชพันธุ์ชนิดเดียว
ครับ
เขาจะต้องปลูกผสมผสานกัน
เหมือนปลูกวนไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะอย่างเมลอนเนี่ยคือปีหนึ่งปลูกได้แค่ครั้งเดียวฉะนั้นเขาจะต้องมีพืชพันธุ์อย่างอื่นด้วย
ครับ โอเคครับพี่ตุ้ยครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะขอไปแอบดูเทคนิคของที่นี่หน่อยว่าเขามีการปลูกเมลอนยังไงหรือเป็นยังไงไม่รู้แหละขอไปพิสูจน์หน่อยว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาทานเมลอนด้วยกัน
เอาลูกใหญ่ๆนะ
ได้ครับพี่ตุ้ยครับเดี๋ยวผมไปเอามาจากต้นให้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่คอย
ไปครับ
<laughs>
นี่ครับเข้ามาภายในโรงเรือนครับนี่เขาพามาดูเมลอนของเขาครับ นี่ครับนี่ครับเมลอนเขาครับนี่เมลอนครับ คือผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าพอเข้ามาในโรงเรือนแห่งนี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอุ่นเลยอุ่นมากๆคืออุณหภูมิเปลี่ยนอย่างชัดเจนครับเพราะเขาบอกว่าเมลอนเนี่ยต้องอยู่ในอุณหภูมิที่คงที่ครับด้านนอกวันนี้ครับอุณหภูมิประมาณ 24-25 องศาครับแต่พอเข้ามาในโรงเรือนครับ 28 องศาและเป็นอุณหภูมิที่คงที่พอเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอากาศหนาวเกินไปเมลอนจะไม่หวานครับต้องคุมให้มันอุ่นๆหน่อยแล้วมันถึงจะหวาน เช่นเดียวกันครับเราสามารถปรับใช้ได้กับที่เมืองไทยครับถ้าใครซื้อเมลอนกลับไปนะครับแล้วก็เหมือนซื้อจากตลาดแล้วเนี่ยยังไม่สุกดีห้ามแช่ตู้เย็นเด็ดขาดครับให้ทิ้งไว้ด้านนอกเพราะเขาจะเริ่มสุกขึ้นเรื่อยๆแล้วเนื้อเขาเนี่ยจะหวานขึ้นฉ่ำขึ้นแบบเทคนิคของคุณพี่คนนี้ทำให้เมลอนเนี่ยกลายเป็นผลไม้ของฤดูร้อนนั่นเองครับ เมลอนที่นี่นะครับนี่ผมจับดูตอนแรกนึกว่าลูกจะเล็กจะเบาหรือเปล่าไม่เลยครับเป็นลูกเล็กที่มีน้ำหนักมากๆเขาบอกว่าเพราะว่าที่นี่ สายพันธุ์นี้เนื้อแน่นมากครับเนื้อแน่นแล้วก็หวานฉ่ำนี่ครับโอ้โหแทบจะทุกต้นเลยครับคือเขาคุมคุณภาพได้ดีมากๆคือทุกต้นเนี่ยอยากจะบอกว่าไซส์เนี่ยพอๆกันหมดเลยครับ คือเขามีแบบการวัดและการปลูกที่แบบน่าจะอยู่ในระยะเดียวกันเทคนิคเดียวกันทำให้ผลผลิตที่ได้เนี่ยคุณภาพค่อนข้างจะคงที่มากๆครับเทคนิคพิเศษสุดๆเลยอันนี้เขาแอบบอกผมมาครับว่าถ้าเมลอน เริ่มได้ที่แล้วเริ่มสุกได้ที่แล้วใกล้จะเก็บได้แล้ว3อาทิตย์ครับเขาจะตัดน้ำเลยครับเขาจะไม่รดน้ำเลยเพื่อให้เมลอนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยโหยจะตายแล้วขาดน้ำแล้วต้องเก็บน้ำไว้ต้องกักตุนน้ำไว้และลูกของเขาเนี่ยแหละครับคือหัวใจของเขาเขาก็จะเก็บน้ำไปที่ลูกเขาไว้ครับเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้3อาทิตย์ครับไม่มีน้ำลดเลยทำให้ลูกของเขาเนี่ยน้ำไปอยู่ในลูกครับแล้วก็ฉ่ำและพอเก็บมาปุ๊บเราแล้วมารับประทาน โอ้โห ลาบปากครับหวานเจี๊ยบแล้วก็อร่อยอย่างที่ทุกคนชอบเมลอนจากญี่ปุ่นนั่นเองครับ โอ้โหพี่ตุ้ยครับผมได้แต่ร้องว้าว
ดูฉ่ำมากเลยนะ
ใช่ครับพี่ตุ้ย
แล้วก็สังเกตไหมว่าเนื้อหนามาก
หนาแน่นแต่ว่าฉ่ำคือมาที่นี่เนี่ยใครที่มาที่ฟาร์มเมลอนเฮาส์แห่งนี้ ง่ายๆเลยครับเมนูที่ต้องทานแล้วก็ต้องสั่งเลยคือเมลอนเขาผ่าครึ่งลูกมาให้เลย
ใช่ค่ะใช่ใช่
นี่คือครึ่งลูกเลยนะครับ
คือเราจะได้เขาเรียกทานอย่างหนำใจเนาะ
สะใจเลยเต็มที่เลย ผมขออนุญาตนะพี่ตุ้ยครับทานไปด้วยเลยได้ไหม
คำแรกเลย
โอ้โหพี่ตุ้ย
โอ้ย
น้ำเยิ้มมาเลยอ่ะ นี่
เป็นไง
หวานมากพี่ตุ้ย
โอ้ยชื่นใจเนาะคืออากาศร้อนๆนะ
ฉ่ำ ชื่นใจ
แล้วแบบว่าได้ทานเมลอนเย็นๆฉ่ำๆหวานๆนี่มันชื่นใจสวรรค์เลยอ่ะ
เหมาะกับเป็นผลไม้ประจำหน้าร้อนของประเทศญี่ปุ่นมากๆครับพี่ตุ้ยครับ
ใช่ ใช่พอทานแล้วก็แบบโหยญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะ
ประทับใจมากๆครับที่ฟาร์มเมลอนแห่งนี้
ค่ะ มีที่ที่จะให้ชมอะไรอีกเยอะเลยนะของมิเอะ
มิเอะนี่ผมว่าแบบว้าวจริงๆแล้วเจ๋งมากๆครับ
น่าจะ ไม่ว่าจะเป็นที่เที่ยวหรือว่าจะเป็นอาหารการกินเนาะ
ครับ
ทั้งของคาวของหวานเนี่ยผลไม้นะ
ครบ แล้วบวกกับบรรยากาศท้องนาบรรยากาศภูเขาเหมือนเรานั่งทานเมลอนแบบชิลๆสบายๆอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ทั้งเขียวแล้วก็เขียวคือเขียวไปหมดเลย
โอ้โห ใช่ ตะกี้พี่เห็นแล้วคุณไปเล่นกับกบเคโลอยู่
สบายตา ใช่โอ้โหพี่ตุ้ยแอบเห็นด้วยคือผมเดินเดินอยู่เนี่ยผมลงไปนั่งมองเขาเนี่ย
เนาะเอ้ย จะเห็นว่ามันจะไม่มีสารพิษไง
ใช่ครับ
โอ้รู้สึกดีเนอะแบบว่าพอเราเห็นพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยที่อยู่ในตามทุ่งนาอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าธรรมชาติเขาดีมากๆเลยอ่ะไม่มีสารพิษถ้ามีสารเคมีเนี่ย
ครับ ดีมากครับ เขาก็อยู่ไม่ได้
สัตว์พวกนี้เขาจะอยู่ไม่ได้
ใช่ครับ
เรามาช่วยกันทำให้ประเทศไทยเราเป็นแบบนี้บ้างเถอะ
ดีเลยครับถ้าประเทศไทยเราทำได้นี่คือผมว่านักท่องเที่ยวก็ชื่นชอบเช่นเดียวกันคือแบบเราจะแบบ
ใช่ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะพวกเรากันเองเนาะ
คนเราก็ชอบใช่
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอจัดการเจ้าเมลอนครึ่งลูกนี้แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อ
ได้ได้ โอเคเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อ
ได้ครับพี่ตุ้ยครับ ไปครับ
เดินหน้าสู่งานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีของ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ปีที่แล้วอยู่ไทย ปีนี้เราจะพาไปต่างประเทศกับกิจกรรมปี 7 ไม่เงียบเหงา เก็บกระเป๋าไปสิงคโปร์ ทุกสัปดาห์จะปรากฏคำใบ้ปริศนา จากนั้นพิมพ์คำตอบที่ถูกต้องไปที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate เมื่อครบทั้ง 7 คำ 7 สัปดาห์ เราจะคัดเลือกผู้โชคดีจากรายการเพียง 6 ท่านเท่านั้น ที่จะได้บินลัดฟ้าไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์กับเราจำนวน 4 วัน 3 คืน ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคม ถึง 3 กันยายน 2565 นี้ และจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ 1 ตุลาคม 2565 สามารถติดตามกติกา และรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
โอ้ คุณผู้ชมครับ หรูหราจริง ๆ ครับ เก้าอี้นี่คือ first class business class บนเครื่องบินเลยครับ
อาจไม่เคยได้ดู
อร่อยมากครับคุณผู้ชมกลมกล่อมมากสดสุดๆไปเลยครับคุณผู้ชม
จากความวุ่น
วันนี้เรามาทานร้านอาหารที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม ร้านนี้เนี่ยชื่อว่าฮินาคายะครับ ผมสัมผัสได้เลยว่าร้านอาหารร้านนี้ต้องเจ๋งมากๆอย่างแน่นอน รวมถึงอาหารเขาเนี่ยต้องมีเรื่องราว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเชฟเขาจะเล่าเรื่องราวออกมาเป็นยังไง